ก้อย ยกลูกสาวเป็นของขวัญครบรอบแต่งงานสามปีที่แสนพิเศษพร้อมเปิดคลิปอวดโมเมนต์พ่อลูก พ่ออบอุ่นละมุนมาก ก้อยรัชวิน เปิดคลิป ตูนบอดี้สแลม คุยกับลูกสาวในท้อง เผยเป็นของขวัญครบรอบแต่งงานสามปีที่แสนพิเศษ เผลอแป๊บๆก็แต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันมานานถึงสามปี และกำลังจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสอง ในอีกไม่กี่วันนี้แล้วสำหรับตูนอาทิวรา หรือตูนบอดี้สแลม และก้อยรัชวิน ซึ่งล่าสุดวันนี้ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวก้อยก็ได้ออกมาอวดโมเมนต์สุดอบอุ่น ด้วยการโพสต์คลิปขณะที่หนุ่มตูนกำลังพูดคุยกับลูกสาวในท้อง พร้อมกันนี้ ก้อยรัชวิน ก็ได้เขียนแคปชั่นบรรยายว่า No word can describe how lucky I am to have you in my life. I am so grateful for all you've done for me. สิบสาม years that we've been together and three years of being married. Now our family is going bigger. We are soon to be father and mother of two beautiful son and daughter. Thanks for everything. I love you very much my hubby. You are my home. วันครบรอบแต่งงานปีนี้คงไม่มีของขวัญอะไรพิเศษไปกว่า การที่ลูกสาวของเรากำลังจะลืมตาดูโลกในอีกไม่กี่วันนี้ แม่ดีใจที่มีพ่อพ่อ และรู้สึกขอบคุณทุกๆอย่างที่พ่อพ่อทำให้พวกเรานะคะ รู้ว่าพ่อทำงานเหนื่อยมากๆแม่จะทำหน้าที่ของแม่และภรรยาให้ดีที่สุดทุกครั้งที่พ่อกลับมาบ้านของเรานะ Happy สาม Anniversary วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Together Forever และต่อมาสาวก้อยก็ได้เปิดภาพย้อนวันวิวาห์พร้อมกับเผยแคปชั่นว่า วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองสาม เครื่องหมายตัวหนอนรูปที่วนกลับมาทุกๆปี ดูกี่ครั้งก็มีความสุข Happy สาม Anniversary I love you with all my heart เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Together Forever ท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความอบอุ่นปนละมุนของพ่อตูน พร้อมกับอวยพรวันครบรอบแต่งงานให้กับทั้งคู่กันอย่างคับคั่ง